สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วน็อตจัดให้วันนี้ผมมีสินค้าเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆมานำเสนออีกคันหนึ่งครับพี่น้องนะครับผมเป็นรถปี 2018 รถมือเดียวออกห้างป้ายแดงด้วยพี่น้องนะครับผมไม่เคยชนไม่เคยจมน้ำนะครับผมสีเสือเต็มภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนเลยครับพี่น้องนะครับราคาไม่ทะลุเลข3แน่นอนนะครับผม Mazda BT 50 Pro Hi Racer มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2002 cc เกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับผมสวยๆเลยสวยจัดประหลัดบอกเลยครับพี่น้อง แต่รถคันนี้มันอาจจะเลอะหน่อยนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้ล้างเพิ่งจะรับมาตะกี้นี่เองนะครับผมสวยจัดประหลัดบอกเลยนะครับ ลูกค้านะครับผมต้องการผ่อนถูกๆอยากได้รถปีใหม่ๆไปใช้งานมาครับคันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มกับเงินที่จ่ายมาแน่นอนครับพี่น้องนะครับผม ขายนะครับเอาไปเลยราคา 289,000 บาทนะครับเอาไปเลยราคา 289,000 บาทผ่อนเพียงเดือนละ 5,800 บาทบวกลบนิดหน่อยผ่อนเพียงเดือนละ 5,800 บาทบวกลบนิดหน่อยเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผม พี่น้องมีรถเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาเทิร์นผมได้ไม่ว่าจะเป็นเก๋งเก่ากระบะเก่านะครับเอามาเทิร์นได้หมดนะครับผมเครดิตดีเครดิตชัดเจนนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยส่งฟรีถึงบ้านเลยครับพี่น้องนะครับได้คันนี้ไปโคตรคุ้มเลยนะครับเป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยครับพี่น้องนะครับผม ดูห้องเครื่องนะครับขนาดยังไม่ได้ล้างนะครับพี่น้อง เสียงเครื่องโคตรเงียบเลย นะครับผม นะฮะรถเดิมจ๋าเลยครับพี่น้องไฟหน้าเป็น multi-reflector หน้ากระจังเดิมโรงงานนะครับผมสวยๆเลยนะฮะ เนี่ยครับ แม็กก็เป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับผมแม็กเป็นแม็กขอบ17อลลอยจากโรงงานนะครับขนาด ยางนี่ปี 2018 เป็นยางเดิมที่ติดมากับรถนะครับผม นะฮะ บอกได้เลยว่าเดิมจ๋าครับพี่น้องคันนี้นะฮะเดิมจ๋าจริงๆนะฮะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะครับผมกระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าปรับพงปรับข้างเป็นไฟฟ้านะครับกุญแจรีโมทอยู่ครบ2ดอกเลยครับพี่น้องนะครับเป็นเบาะผ้าหนังเฮ้ยเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมโรงงานนะครับผมแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็ก2ใบฝั่งคนขับที่พวงมาลัยใบหนึ่งแล้วก็ฝั่งคนนั่งที่ คอนโซลอีกใบหนึ่ง นะครับผมแล้วก็เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับผมแอร์ manual เกียร์ธรรมดา6 speed ไมล์กิโลวิ่งมา 96,000 กว่ากิโลนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าคุ้มจริงๆนะครับกันดงกันแดดยังไม่ได้ฉีกเลยครับพี่น้องดูดิหลังคาเจ้าของเก่ารักษาดีนะครับนะฮะเจ้าของเก่ารักษาดีแคปกว้างๆนะครับผมนะฮะสำหรับคนที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับต้องการแบบมีรถใช้ในครอบครัวแล้วก็ผ่อนแบบประหยัดหารถปีใหม่ๆหน่อยนะครับผมมีเงินผ่อนค่างวดรถนะครับมีเงินเก็บ นะครับผม เอาไว้เวลาเดือดร้อนนะครับผมมีเงินใช้ในชีวิตประจำวันเวลากลับบ้านก็พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวหรือว่าเวลากลับ มาจากต่างจังหวัดอย่างนี้ก็เอาอะไรแบบจากต่างจังหวัดของเรามากินได้อะไรประมาณนี้เนี่ยฮะเอาไปทำมาหากินได้เอาไป ใช้ในครอบครัวได้วิ่งสร้างเนื้อสร้างตัวได้ผ่อนก็ไม่โหดเกินไปนะครับผมนะฮะตามกำลังที่เรามีนะครับ ถ้าเราไม่ได้เลือกรุ่นว่าเป็นรุ่นไหนเป็นรุ่นไหนนะฮะคันนี้นะครับตอบโจทย์ได้แน่นอนโดยเฉพาะคือ ช่วงล่างนี่นะครับโอ้โหให้ความปลอดภัยสูงมากเลยครับพี่น้องหนึบๆเลยนะฮะเอาไปนี่ใช้งานได้เลยนะครับเครื่องสภาพนี่ผมการันตีได้เลยว่าประมาณสัก85%เลยนะครับผมนะฮะได้รถปี 2018 ไปใช้นะครับผมแล้วราคาก็ไม่ทะลุเลข 3 เลยครับพี่น้องแล้วผ่อนก็อยู่ประมาณในเกณฑ์อยู่ที่ 5,000 แก่ๆหรือ 6,000 บวกลบนิดหน่อยเองนะครับผมผ่อน 5,800 บาทบวกลบนิดหน่อยนะครับผมนะฮะ สนใจดูรถหรือทดลองขับได้ที่บิ๊กซีศรีนครินทร์จังหวัดสมุทรปราการนะครับโทรศัพท์ 0879771128 ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผมช่องทางการติดต่อนะครับก็จะมี เพจนะครับเต็นท์ลุงรถลาบออโต้คาร์นะครับผม Facebook เพจรถบ้านนะครับแล้วก็ TikTok NOT Not นะครับ YouTube นะครับผม PET รถบ้านออโต้คาร์ฝากเข้าไปกดไลค์ฝากเข้าไปกดแชร์ฝากเข้าไปกดเพิ่มเพื่อนให้ผมหน่อยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับผม